ตามด้วยพริกป่นจ้า ใส่หลายเผ็ดหลาย ใส่น้อยเผ็ดน้อย ใส่มายองเนส ราดมายองเนสแล้วก็โรยพริกป่นจ้า แซ่บจ้า สวัสดีจ้าพ่อพี่น้อง สุผู้สุคน มากินทาโกยากินำกันจ้าพ่อพี่น้อง นี่ มายองเนสใส่บักหลายหนึ่งจ้า มาจ้า มากินนำกัน อืม ขอกราบขอบพระคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิป แล้วก็ต้องขออภัยในความกินบ่สุภาพมูมามเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ประมาณนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แก้มบุ๋มแหน่เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า さよなら บ๊ายบาย